พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
สวัสดีครับ ผมร้อยเอกกัปนาถเมธดำรงศรี
สวัสดีครับกับผมร้อยเอกธนันชัยจั่วประสบครับ
จากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 35 ครับ
หลายท่านอาจจะมีความคิดเห็นว่าอุตรดิตถ์เป็นเมืองแห่งทางผ่าน แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าอุตรดิตถ์มีทั้งสถานที่สำคัญและสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับ หากใครมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์และมาไม่ถึงสถานที่แห่งนี้ แสดงว่าท่านยังไม่ถึงจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้ เพราะที่แห่งนี้คือเขื่อนสิริกิติ์ครับ
ครับและในเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคล เราจึงขอพาทุกท่านมาในสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้ทรงเสด็จมาเปิดเขื่อนสิริกิติ์เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2520 ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวเขื่อนสิริกิติ์กันเลยครับผม
และนี่คือสันเขื่อน
และนี่คือทะเลสาบสุริยันจันทราครับ
เขื่อนสิริกิติ์ อำเภอท่าปลา เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อสร้างขึ้นตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำน่าน สร้างปิดกั้นลำน้ำน่านที่ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นเขื่อนดินถม แกนดินเหนียวสูง 113.6 เมตร ยาว 810 เมตร สันเขื่อนกว้าง 12 เมตร สามารถกักเก็บน้ำได้สูงสุด 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตร เดิมมีชื่อว่าเขื่อนผาซ่อม ต่อมาได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถมาเป็นชื่อเขื่อน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในขณะนั้น ทรงประกอบพิธีเปิด เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2520 บริเวณเหนือเขื่อนเป็นทะเลสาบใหญ่ มีชื่อว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา มีทิวทัศน์สวยงาม โดยเฉพาะในฤดูหนาว มีพันไม้ดอกไม้ประดับ พากันออกดอกบานสะพรั่ง ในบริเวณเขื่อนมีสวนสุมาลัย ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองและเทิดพระเกียรติแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแก่ประชาชนทั่วไป ภายในสวนประกอบด้วยพันไม้หลากหลายชนิด สระบัว สวนสมุนไพร ลานอเนกประสงค์ ลานสุขภาพ และลานประติมากรรม นอกจากนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตยังจัดที่พักและเรือท่องทะเลสาบเหนือเขื่อนสำหรับผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ
ใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
และนี่คือสวนสุมาลัยนะคะ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองและเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ เมื่อปีพุทธศักราช 2535 นี่คือต้นไทรนะคะที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปลูกไว้ ในครั้งที่ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2536 ค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
และที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นโรงไฟฟ้าที่ก่อสร้างโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2511 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2515 มีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้ารวม 4 เครื่องกำลังไฟฟ้าเครื่องละ 125,000 กิโลวัตต์รวมกำลังผลิต 500,000 กิโลวัตต์ให้พลังงานไฟฟ้าเฉลี่ยปีละ 1 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงครับ
คุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
และนี่คืออีกจุดหนึ่งนะคะของเขื่อนสิริกิติ์ที่ไม่ควรพลาดค่ะ สะพานเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ
ใช่ครับผมสะพานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับถ้าหากว่าใครมาที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับและไม่สามารถมาถ่ายรูปที่นี่แสดงว่ามาไม่ถึงเขื่อนสิริกิติ์แห่งนี้ครับ ลักษณะของสะพานแขวนแห่งนี้นะครับเป็นสะพานเชื่อมสองฝั่งแม่น้ำน่านที่เขื่อนสิริกิติ์สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 72 พรรษาครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
นี่คือโครงการชีววิถีนะคะ เป็นโครงการที่สนับสนุนด้านการเกษตรนะคะ การปลูกผักไร้สารพิษนะคะ ของเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ
ครับผมซึ่งผู้ใดที่ผ่านมาเขื่อนสิริกิติ์แห่งนี้นะครับก็มีพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับให้สามารถอุดหนุนได้ครับพี่เงาะซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมกันนะครับตามพวกเรามาเลยครับผม
ค่ะ
พร้อมเสียสละ
อ๋อเก็บมาจากข้างบนนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ขายยังไงครับราคาเท่าไหร่
ถุงนี้ค่ะ 20 บาท
อันนี้ของอันนี้ของนั้นแล้วได้ทั้งนี้ปะ
อันนี้ถุงละ20ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่อันนี้มีเจ้าของแล้วจ้ะ
โอ้โห เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ๋อนี่มีแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
ผักคุณภาพนะคะ ในราคาถูกนะคะ เพียง 20 บาทเท่านั้นนะคะ เราได้บริโภคผักนะคะ ที่พี่ๆน้องๆนะคะ ชาวเขื่อนสิริกิติ์ได้ร่วมกันปลูก
ผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขื่อนสิริกิติ์ของเรานะครับซึ่งเป็นโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในเขื่อนสิริกิติ์นะครับซึ่งผักแค่จำนวนเท่านี้ราคาเพียงเท่าไหร่ครับพี่เงาะ
20 บาทเองค่ะ
20 บาทเองครับซึ่งเก็บสดใหม่ทุกวันนะครับหากว่าท่านใดที่มาเยือนที่เขื่อนสิริกิติ์แห่งนี้ก็สามารถมาอุดหนุนได้ครับผม
ค่ะ เป็นพี่ๆน้องๆใช่ไหมคะคุณแม่ เป็นพี่ๆน้องๆชาวเขื่อนสิริกิติ์เนาะที่ปลูกกันนะคะ ค่ะ คุณพี่ช่วยปลูกด้วยไหมคะเนี่ย ช่วยปลูกเป็นคนดูแลที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เราเก็บสดใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมครับอืม
เจอใช่ไหมคะเมียง
บริเวณที่เราปลูกนี่คือเราปลูกที่ไหนเหรอครับพี่ ข้างบนนี้เลยใช่ไหมครับนอกจาก
ไปดูได้ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นไปดูได้เลยเนาะ
นอกจากผักตรงนี้แล้วมีอะไรอีกไหมครับผมมี
มีผักบุ้งจีนกวางตุ้งฮ่องเต้
ผักบุ้งจีน อืม
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืม แล้วพืชพันธุ์ต่างๆล่ะครับพี่ที่ถ้าเราอยากได้เป็นต้นแบบนี้มีไหมครับ
ก็ต้องไปหาที่เพาะชำ
อ๋อมีที่เพาะชำด้วย
มีเพาะชำ
ข้างบนนี้เราขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปชมนะครับผม
ได้ ค่ะ
พร้อมเสียสละ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับและนี่เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับในเขื่อนสิริกิติ์ครับคือโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับเป็นโครงการที่สร้างขึ้นมาเพื่อเกษตรกรตลอดรวมถึงชาวที่อยู่รอบบริเวณเขื่อนสิริกิติ์แห่งนี้นะครับให้สามารถดำเนินชีวิตแบบพอเพียงพอประมาณนะครับตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงในรัชกาลที่9นะครับซึ่งบรรยากาศแห่งนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยครับผม ในโครงการแห่งนี้นะครับก็มีการปลูกพืชผักหลากหลายชนิดนะครับเพื่อสามารถเอาไปจำหน่ายให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวบริเวณเขื่อนแห่งนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นมะเขือพวงนะครับและนอกจากนี้ยังมี ต้นหม่อนนะครับหรือมัลเบอรี่นะครับผม กำลังออกดอกออกผลเลยนะครับ น่ากินมากๆนะครับลูกหม่อนแห่งนี้นะครับ และโครงการและข้างๆโครงการชีววิถีนะครับด้านข้างนะครับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ก็เป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งสวนเกษตรอินทรีย์แห่งนี้นะครับก็ได้มีการจัดทำขึ้นจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับที่ทำหน้าที่ในการดูแลเขื่อนสิริกิติ์ครับผม บริเวณบรรยากาศนะครับก็จะมีการปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็ปลูกพืชหลากหลายชนิดสลับกันไปครับไม่ว่าจะเป็นผักกวางตุ้งผักคะน้านะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับขณะนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณสวนเกษตรอินทรีย์แห่งนี้ณเขื่อนสิริกิติ์ครับเป็นการผลิตโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับโดยการนำเอาพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับทำการเพาะปลูกให้ออกมาเป็นลักษณะเป็นขั้นบันไดนะครับยกตัวอย่างเช่นข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นผักบุ้งและผักสลัดนะครับซึ่งเอามาปลูกเป็นรูปหัวใจนะครับหากท่านใดที่ผ่านมาเขื่อนสิริกิติ์แห่งนี้นะครับก็สามารถแวะมาถ่ายรูปบริเวณจุดนี้ได้ซึ่งเป็นจุดที่สวยงามมากๆเลยครับผม หลังจากที่เราดื่มด่ำบรรยากาศกับธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณร้านอาหารริมน่านนะครับซึ่งทำให้เรานี้สามารถมาพักผ่อนนะครับดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารที่อร่อยบริเวณนี้ได้ครับผม
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
และเขื่อนสิริกิติ์นะคะก็มีร้านกาแฟที่น่ารักน่ารักนะคะอยู่ ริมสะพานแล้วก็ริมแม่น้ำนะคะให้ได้จิบกาแฟกับชมบรรยากาศสวยๆนะคะชิลๆของเขื่อน ซึ่งมี signature เป็นชาแม่น้ำสองสีค่ะ ด้านบนนะคะก็เป็นชาสีเขียวนะคะก็เปรียบเสมือนกับ น้ำจาก เขื่อนสิริกิติ์นะคะที่ไหลลงมารวมกับ น้ำปาดซึ่งมีสีขุ่นเป็นสีของ ดินภูเขานะคะที่ ไหลลงมาจากภูเขาของแม่น้ำปาดค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
และสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกัน เราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเพจจิตอาสาพระราชทาน 904 อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ